สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีมิตรรักแฟนๆคอบอลชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยครับซึ่งหลังจากที่เราก็ได้อยู่กับโปรแกรมฟุตบอลชายในศึกโอลิมปิกไปเมื่อวานและในวันนี้ครับกับโปรแกรมการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพุธที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็จะกลับมาตามกันต่อกับโปรแกรมในรอบคัดเลือกในเกมนัดที่สองในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันครับซึ่งกับโปรแกรมที่ก็ได้มีมาฝากกันผมก็ได้คัดมาห้าคู่ห้าสนามกันเหมือนเช่นเคยโดยเกมคู่แรกครับก็จะเป็นเกมที่ทางด้านลีกาสก็จะพบกับทางด้านโบโดกลิมเกมคู่ที่สองมัคคาบี้เทลอาวีฟก็จะพบกับทางด้านสเตอัวบูคาเรสต์เกมคู่ที่สามครับปาร์ติซาน เบลเกรดก็จะพบกับทางด้านดินาโมเคียฟเกมคู่ที่สี่จาเกียโลเนียจะพบกับทางด้านเปเดเวจิสและเกมคู่สุดท้ายคู่ที่ห้าครับดินาโมมินก็จะพบกับลูโดโกเรตส่วนในเรื่องของแนวทางจะออกไปในทิศทางไหนหรือมุมใดก่อนที่เราจะไปดูกันพร้อมๆกันผมก็ขอไปสรุปผลงานที่ก็ได้ให้ไปในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับแนวทางที่ก็ได้ให้ไปทั้งสี่คู่แล้วได้มีใครจัดชุดมัดรวมลงสเต็ปสี่ไปกันบ้างหรือเปล่าครับซึ่งถือว่าเมื่อคืนฟอร์มแต่ละทีมก็ยังพร้อมใจแจ่มกันไปแบบสุดเลยครับโดยที่ผลงานในเกมเด่นๆที่ก็ได้เลือกให้เน้นไปนั้นก็จะเป็นเกมที่ทางด้านทัพซามูไรบลูทีมชาติญี่ปุ่นก็ยังรักษามาตรฐานของตัวเองได้ก็เลยเบียดเอาชนะอิสราเอลไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับซึ่งกับเกมคู่ วี ไอ พี ของเราในคู่นี้ก็ยังฟาดทำกำไรกันไปแบบจุกๆเลยนะครับส่วนอีกสามคู่หน้าช่องที่ได้ให้ไปครับในนัดนี้ทางฝั่งของทีมชาติอียิปต์พวกเขาก็ไม่ไว้หน้าทางฝั่งของสเปนเลยหลังจากที่ก็สามารถหักปากกาเซียนเอาชนะสเปนไปได้ที่สกอร์สองประตูหนึ่งและด้วยผลงานแบบนี้เองครับก็จึงทำให้แนวทางของเราที่ได้ให้ไปในเกมคู่นี้ก็ยังชี้ถูกจุดเข้าเป้ากันไปแบบจุกๆอีกหนึ่งคู่เกมต่อมาครับทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาก็ยังสามารถคว้าสามแต้มเพื่อเป็นใบเบิกทางในการผ่านเข้าไปสู่ในรอบต่อไปได้โดยการที่พวกเขาก็เอาชนะยูเครนไปแบบสบายๆที่สกอร์สองต่อศูนย์ก็เลยทำให้แนวทางของเราที่ก็ให้อยู่ทางด้านทัพฟ้าขาวไปในคู่นี้ก็ยังคงชี้ถูกจุดกันไปครับและคู่สุดท้ายครับทัพตาไก่ทีมชาติฝรั่งเศสพวกเขาก็ยังโชว์ฟอร์มแจ๋วต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองโดยการเอาชนะนิวซีแลนด์ไปได้ตามคาดและพอดีคำที่สกอร์สามประตูต่อศูนย์ซึ่งจากผลงานและสกอร์ที่ออกมาแบบนี้นะครับก็เลยทำให้แนวทางของเราก็ยังคงสดใสตามการเข้าเป้ากันไปแบบจุกๆกันทั้งหมดทุกคู่เลยครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาหรือต้องการอยากติดตามแนวทางเจ๋งๆที่ก็ได้แจกฟรีตลอดปีทุกวันแบบนี้ก็ยังสามารถติดตามมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เอส เจ็ดสี่ ตัวโดยที่ในกลุ่มนี้ครับก็ไม่เพียงมีแค่แนวทางฟุตบอลที่จะแจกฟรีทุกวันแต่ทีมงานของเราก็ยังมีบริการเรื่องความสะดวกรวดเร็วในทุกด้านเพราะในกลุ่มนี้เราก็มีทีมงานที่จะไว้คอยดูแล support ในทุกเรื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับแล้วก็อย่าลืม add ไลน์มาเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆกันเลยนะครับเราก็มากันที่เกมคู่แรกครับซึ่งในคู่นี้ก็จะลงสนามกันในเวลาเที่ยงคืนตรงโดยทางฝั่งเจ้าบ้านลิกาสก็จะพบกับทางด้านโบโดกิมและกับ rate ราคาไม่กล้าที่ให้มาในเกมคู่นี้ก็อยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครับสำหรับผลงานในการเจอกันของคู่นี้ในนัดก่อนก็เป็นทางฝั่งของโบโดกิมนะครับที่ก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านต้อนทางด้านลิกัสไปได้แบบสบายเท้าที่สกอร์สี่ต่อศูนย์ โดยถ้าดูจากรูปเกมโบโดกิมก็ยังเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบเอาไว้ทั้ง เก้าสิบ นาทีเลยครับแต่ถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านลิกัสนะครับซึ่งหลังจากที่พวกเขาก็บุกไปแพ้กับทางด้านโบโดกิมมาถึงสี่ประตูแต่ในเกมนัดถัดมานะครับลิกาสก็ยังกลับมาแก้ตัวเรียกความมั่นใจมาได้ จากการบุกไปเอาชนะทีมรองบอลในเกมลีกอย่างตูกุม สองพัน ไปถึงสกอร์ สี่ ประตูหนึ่ง และที่สำคัญครับ พวกเขาก็ยังยิงผ่านเรทราคาไม้กั้นเข้าไปด้วย ก็เลยทำให้ผลงานในช่วง ห้า เกมหลังลิกาสก็ยังมีเกมที่แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียว และก็ยังคว้าชัยไปได้ถึง สี่ เกมด้วยกันครับ และสำหรับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเองนะครับ ถึงแม้ว่าในเกมที่เจอกันโบโดกิมจะเอาชนะลิกาสไปได้ก็จริงครับ แต่พอกลับมาลงสนามในเกมลีกโบโดกิมก็กลับบุกไปเสมอให้กับทางด้านทีมรองบอลอย่าง เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลไปที่สกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แถมก็ยังเป็นการไล่ตามตีเสมอทางฝั่งเจ้าบ้านด้วยนะครับ ก็จึงทำให้สังเกตได้เลยครับว่าผลงานในเกมนัดเยือนของโบโดกิมในช่วงนี้ก็น่าจะเริ่มมีปัญหา เพราะก่อนหน้านั้นอีกหนึ่งเกมครับโบโดกิมก็ยังถึงขั้นบุกไปแพ้กับทีมท้ายตารางอย่างซาเดฟยอตมาแล้ว และถ้าสถานการณ์กับผลงานของโบโดกิมในนัดเยือนก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ หนึ่งคะแนนปลอบใจในรังของลิกาสในเกมนัดที่สองก็น่าจะเป็นไปได้ในนัดนี้ครับ และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไม้กั้นที่ให้มาในตอนนี้ครับ จากเรทแรกที่เปิดมาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูก แต่ในตอนนี้ราคาก็ได้มีการขยับปรับลงมาเหลืออยู่เพียงแค่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำทดแทนในตอนนี้ ถ้าเราทางฝั่งเจ้าถิ่นลิกาสเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์หก แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งทางด้านทีมเยือนอย่างโบโดกิมนะครับเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า และสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการปรับตัวเอ็นเอียงไปทางฝั่งเจ้าถิ่นมากกว่าในตอนนี้ครับ ถึงแม้ว่าในคู่นี้กระแสก็จะได้มีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้าน แต่ถ้าเราลองไปย้อนดูสถิติในเกมที่ทั้งคู่เจอกันในนัดที่ผ่านมาโบโดกิมก็ยังคงดูดีกว่าและก็เหนือกว่าทางฝั่งเจ้าบ้านในทุกๆด้านนะครับ และที่สำคัญทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างลิกาส พวกเขาก็แทบจะไม่มีเกมใหญ่ๆที่จะต้องเจอกับทีมในระดับเดียวกันเลย ก็จึงทำให้ในเกมที่เก็บชัยชนะมาได้ในนัดที่ผ่านๆมา มันก็ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้มากนะครับ และแถมในตอนนี้แม้ว่าราคาก็จะได้มีการปรับตัวลงมาอยู่ก็จริง แต่กับเรทราคาค่าน้ำที่ก็ยังคงเปิดมาจ่ายให้ทีมเยือนเพียงแค่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า แบบนี้ ผมก็ยังคงมองว่าทางฝั่งของโบโดกิมก็น่าจะมีโอกาสที่จะบุกมาเอาชนะในเกมนี้ได้มากกว่าครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่โบโดกิมสอยกินนิ่มได้สบาย มากันต่อที่เกมคู่ที่สอง ซึ่งคู่นี้ก็จะลงสนามในเวลาตีหนึ่งตรงนะครับ โดยก็จะเป็นทางด้านมัคคาบี้เทลอาวีฟก็จะพบกับทางด้านสเตอัวบูคาเรสต์และสำหรับเรทราคาไมก้าที่ให้มาในตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับ สำหรับทิศทางของเกมในคู่นี้ก็น่าจะเป็นการขับเคี่ยวกันอย่างสูสีนะครับ เพราะทั้งคู่ก็น่าจะเป็นเพียงคู่เดียวเท่านั้นที่ในเกมนัดแรกก็จบลงไปด้วยการเสมอกันไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งและถ้าจะดูความเป็นไปได้ที่จะหาทีมที่จะเป็นฝ่ายผ่านเข้าไปสู่ในรอบต่อไป ผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านมัคคาบี้เทลอาวีฟก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เพราะในเกมในนัดที่ผ่านมาผมก็ยังคิดว่ามัคคาบี้เทลอาวีฟก็น่าจะพอใจกับผลการแข่งขันที่ก็บุกไปเก็บผลเสมอจากทางด้านสเตอัวบูคาเรสต์มาได้ ก็เพราะว่าถ้าเรามาดูผลงานกับเกมในบ้านของทางด้านมัคคาบี้เทลอาวีฟแล้วก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับ เพราะจาก ห้า เกมหลังสุดที่พวกเขาได้เล่นในรังเหย้าของตัวเองมัคคาบี้เทลอาวีฟก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดทุกเกม และที่สำคัญครับก็ยังเป็นการเก็บคลีนชีทไปได้ทั้งหมด โดยที่ผลงาน สอง เกมกับการเฝ้ารังมัคคาบี้เทลอาวีฟก็เอาชนะโอโมเนียนิโคเซียไปได้ด้วยสกอร์สองต่อศูนย์และพวกเขาครับก็เพิ่งจะเอาชนะมัคคาบี้เปตาทิวาไปอีกด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์เช่นกันครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนสเตอัวบูคาเรสต์ครับแม้ว่าผลงานในช่วง ห้า เกมหลัง พวกเขาก็อาจจะเพิ่งแพ้มาในเกมนัดล่าสุดที่เจอกับทางด้าน เเอฟ ซี โอเตลุนมาก็จริง แต่ทว่ากับผลงานที่เหลือครับ พวกเขาก็ยังคว้าชัยมาได้เพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้น และที่สำคัญผลงานในการทำกำไรเก็บกินราคาก็ยังไม่เข้าเป้ามาแล้ว ห้า เกมติด และถ้าขืนผลงานของเซโอบูคาเรสต์ก็ยังคงย่ำแย่อยู่แบบนี้ โอกาสที่จะโดนทางฝั่งเจ้าบ้านเบียดเอาชนะ และผ่านเข้าไปสู่ในรอบต่อไปแทนนั้นก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับ และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมก้าที่ให้มาในตอนนี้ เรทนั้นก็ยังคงอยู่ที่เรทราคา ศูนย์จุดสองห้า นะครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนในตอนนี้ ถ้าเราทางฝั่งของด้านมัคคาบี้เทลอาวีฟ เรทราคาค่าน้ำที่ได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์หก แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านสเตอัวบูคาเรสต์เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า และสำหรับกับกระแสทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านสเตอัวบูคาเรสต์มากกว่าในตอนนี้ครับ ซึ่งถ้าดูจากกระแสที่ออกมาก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ ที่ในเกมนี้ทางฝั่งของทีมเยือนสเตอัวบูคาเรสต์ก็จะได้มีกระแสที่การปรับตัวไปหามากกว่า ก็เพราะว่าในเกมนัดนี้ครับ เจ้าบ้านมัคคาบี้เทลอาวีฟก็จะไม่สามารถใช้ความได้เปรียบกับการได้เล่นในรังได้ เพราะจากสถานการณ์หลาย ๆ อย่าง ก็เลยทำให้ในเกมนัดนี้ก็ต้องลงเล่นในสนามเป็นกลาง และแม้ว่าในเกมนัดที่ผ่านมาครับ ทั้งคู่ก็อาจจะจบลงด้วยผลเสมอกันไป แต่ถ้าเราจะมาเจาะดูเฉพาะผลงานที่ทำได้ในเกมนัดที่ผ่านมา จากสถิติก็เป็นทางฝั่งของเซบูคาเรสที่ก็ยังคงมีทิศทางที่น่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้มากกว่านะครับ และยิ่งในเกมนัดนี้ก็เป็นทางฝั่งของมัคคาบี้ที่ต้องมาเป็นฝ่ายต่อราคาแบบนี้อีก ผมก็เลยคิดว่าขอเชียร์ทางฝั่งเซอัวก็น่าจะชัวร์กว่าครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจะขอชี้ชัดไปที่อยู่เซอัวรัวชัย เกมในคู่ที่ สาม นะครับ ก็จะเป็นเกมที่ทางด้านปาร์ติซานเบลเกรดก็จะเปิดรังตัวเองต้อนรับการมาเยือนของด้านดินาโมเคียฟและกับเรทราคาแฮนดิแคปในคู่นี้เรทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูจากสถิติผลงานในการเจอกันของคู่นี้ครับ ทั้ง สอง ทีมก็เคยเจอกันมาในเกมยุโรปถึง สาม ครั้ง และทั้ง สาม ครั้งครับ ก็เป็นทางฝั่งของดินาโมเคียฟที่ก็ยังเป็นฝ่ายเอาชนะปาร์ติซานเบลเกรดไปได้ทั้ง สาม ครั้ง แถมยังไม่พอในเกมนัดที่ผ่านมาที่เจอกัน ก็เป็นทางฝั่งของดินาโมเคียฟก็ยังเป็นฝ่ายต้อนและกุมความได้เปรียบไปได้ก่อน โดยพวกเขาก็เอาชนะปาร์ติซานเบลเกรดไปได้ถึงสกอร์ หก ประตูสองครับ แล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของปาร์ติซานเบลเกรดในช่วงนี้ โอกาสที่ทางฝั่งทีมเยือนอย่างดินาโมเคียฟจะมีโอกาสจะบุกมาคว้าชัยได้ก็มีโอกาสสูงทีเดียวครับ เพราะจากผลงานในช่วง ห้า เกมหลังปาร์ติซานเบลเกรดก็ยังเก็บชนะมาได้เพียงแค่ สอง เกมเท่านั้น และจากการคว้าชัยมาได้ครับก็ยังเป็นการเจอกับทีมรองๆทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เค นาเปรดักคูเซวักหรือเจดินสโตรยูบีโดยที่ผลงานในนัดที่ผ่านมาครับปาร์ติซานเบลเกรดก็เพิ่งจะบุกไปคว้าชัยจากทางด้านเจดินสโลวีบีมาได้ที่สกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างดินาโมเคียฟนะครับ ผลงานที่พวกเขาลงสนามในช่วงนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมอุ่นเครื่องทั้งหมด และพวกเขาเองครับก็มักจะเลือกทีมอุ่นเครื่องกับทีมที่มีชื่อชั้นและเกรดเดียวกันมากกว่า และแม้ว่าพวกเขาก็จะเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ สาม จาก ห้า เกมหลังเท่านั้น แต่ถ้าจะให้เทียบกับฟอร์มของทางฝั่งเจ้าบ้านแล้ว มองยังไงดินาโมเคียฟก็น่าจะเป็นต่อทุกรูขุมขนเลยครับ และกับอีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจในการเจอกันของคู่นี้นั่นก็คือ ทั้ง สาม ครั้งที่ทั้งคู่เจอกัน สกอร์รวมก็มักจะออกที่เรทสกอร์สูงทั้งหมดทั้ง สาม ครั้งด้วยนะครับ และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มานะครับ ในตอนนี้เรทราคาก็ยังคงอยู่ที่ราคา ศูนย์จุ งจุดเจ็ดห้า โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำทดแทนนะครับถ้าเราอยู่ทางฝั่งทางด้านเจ้าบ้านปาร์ติซาน เบลเกรดเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดหก แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งทางด้านทีมเยือนอย่างดินาโมเคียฟนะครับเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์ห้า และสำหรับกับกระแสทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการปรับตัวไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าถิ่นมากกว่าในตอนนี้ครับและสำหรับในเกมคู่นี้ผมก็ขอสวนกระแสที่ออกมานะครับเพราะถ้าดูจากผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านปาร์ติซานในช่วงนี้ผลงานที่ทำได้ก็ไม่น่าจะไหวจริงและยิ่งในนัดนี้ก็น่าจะเป็นทางฝั่งของดินาโมเคียฟที่ก็เป็นฝ่ายที่น่าจะรู้จุดอ่อนของทางฝั่งเจ้าบ้านทั้งหมดแล้วและก็แน่นอนครับกับทีมที่ก็เคยแพ้ทางกันมาแบบนี้ดีไม่ดีดินาโมเคียฟก็จะยิงใส่ทีมเจ้าถิ่นไส้แตกอีกรอบดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ดินาโมเคียฟเฉียบที่สุด มาถึงเกมในคู่ที่สี่นะครับซึ่งในเกมนี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างจาเกียโลเนียกับทางด้านเปเนวิจิสสำหรับเวลาการแข่งขันในคู่นี้ก็จะลงสนามกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งโดยที่เลทราคาไม่กั้นครับในคู่นี้เลทราคาแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคาสองลูกสำหรับทางฝั่งเจ้าบ้านจาเกียโลเนียในตอนนี้ก็ถือว่าพวกเขาก็กำลังอยู่ในช่วงที่กำลัง top form เลยครับเพราะหลังจากที่ก็มีเกมที่แพ้ไปในนัดอุ่นเครื่องให้กับลิเกวอซอไปสองต่อศูนย์แต่หลังจากนั้นครับก็เหมือนว่าเครื่องของพวกเขาก็เริ่มจะติดแล้วก็เลยทำให้จาเกียโลเนียก็คว้าชัยมาได้ตลอดในสี่เกมหลังแถมยังไม่พอครับกับผลงานในเกมในรังสองเกมล่าสุดพวกเขาก็ยังกดประตูใส่คู่แข่งไปได้ถึงสี่ประตูโดยที่พวกเขาเองครับก็ยังไม่เสียประตูเลยแม้แต่ประตูเดียวและกับผลงานของทั้งคู่ในการเจอกันในเกมนัดที่ผ่านมาครับจาเกียโลเนียก็ยังบุกไปถล่มเปเนวิจิสมาได้ถึงสกอร์สี่ประตูศูนย์และถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเองครับปาเนวิจิสก็ยังไม่สามารถคว้าชัยมาได้เลยในช่วงสี่เกมหลังแต่กับผลงานที่สำคัญที่จะพูดถึงไม่ได้เลยนั้นก็คือผลงานนัดเยือนครับเพราะเปเนวิจิสก็ยังไม่แพ้ใครมาแล้วสามเกมติดต่อกันแม้ว่าจะมีเกมที่เป็นงานหนักอย่างการที่ต้องออกไปเยือน เอช เจ เค Helsinki แต่พวกเขาครับก็ยังเก็บผลเสมอมาได้และถ้าในเกมนัดนี้เจ้าบ้านอย่างจาเกโลเนียจะออกลูกประมาทโอกาสที่จะพลาดพลั้งในรังนั้นก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้สูงครับและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไม้กั้นที่ให้มานะครับในตอนนี้เรทราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคาสองลูกโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำทดแทนถ้าเราอยู่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านจาเกียโลเนียเรทราคาค่าน้ำที่ได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าเจ็ด แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของทางด้านอย่างทีมเยือนอย่างเปเนวิจิสเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดสี่ และสำหรับกับกระแสทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านมากกว่าในตอนนี้ครับซึ่งถ้าจะดูจากกระแสที่ออกมาผมก็ยังคงคิดเห็นตรงกันกับกระแสนะครับเพราะถ้าเราจะมาเปรียบเทียบผลงานของทั้งคู่ในช่วงนี้ก็ต้องบอกไว้เลยครับว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านก็กำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังขาขึ้นแต่ก็กลับกันครับเพราะในส่วนของทางฝั่งทีมเยือนอย่างปาเนเวจิสก็ต้องยอมรับครับว่าผลงานของพวกเขาก็กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังขาลงอยู่และแม้ว่าในนัดนี้ไม้กั้นเรทราคาจะเปิดออกมาสูงถึงราคาสองลูกอยู่ก็จริงครับแต่ถ้าเราจะมาดูจากสกอร์และสถิติผลงานโดยรวมจากเกมในนัดที่ผ่านมาแล้วมองยังไงเจ้าบ้านจากเกโลเนียก็มีสิทธิ์ที่จะเปิดบ้านย้ำชัยและก็ยิงผ่านเรทราคาไม้กั้นที่ให้มาไปได้แบบสบายๆได้ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจะขอชี้ชัดไปที่วางจากเกียโลเนียเชียร์สบาย เกมในคู่ที่ ห้า เราก็จะมาปิดท้ายกันที่เกมระหว่างดินาโมมินจะพบกับลูโดโกเรตและกับเรทราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาครับเรทแรกก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า ซึ่งในคู่นี้นะครับแม้ว่าในเกมนัดที่ผ่านมาดินาโมมินก็อาจจะเป็นฝ่ายบุกพลาดท่าแพ้ไปก่อนถึงศูนย์ต่อสอง แต่ถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาที่เปิดมาในตอนนี้กับที่ราคาครึ่งลูกมันก็ยังคงเดาไม่ออกครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายที่มีสิทธิ์จะเก็บชัยไปได้มากกว่าเพราะถ้าเราจะมาดูจากเรทสถิติผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังจากเกมที่เปิดมาในราคาครึ่งลูกแบบนี้ทั้งสองทีมก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นฝ่ายกินราคาไปได้พอๆกันเลยครับเพราะจากกราฟที่ออกมาดินาโมมินก็ยังสามารถทำกำไรจากราคานี้ไปได้ถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างลูโดโกเรตเองครับพวกเขาก็ยังสามารถทำกำไรไปได้อยู่ที่ถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นกันและถ้าเราจะมาเปรียบเทียบผลงานในช่วง ห้า เกมของคู่ผลงานที่ออกมาก็ยังคงสูสีคู่คี่กันอีกครับเพราะจากสถิติที่ออกมาดินาโมมินก็ยังสามารถคว้าชัยมาได้ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวโดยผลงานกับเกมในการเฝ้ารังตอนนี้ดินาโมมินก็ยังมีสถิติที่ยังคงไม่แพ้ใครมาถึง เก้า เกมติดต่อกันแล้วและที่สำคัญครับผลงานใน สอง เกมหลังพวกเขาก็ยังสามารถเก็บ clean sheet มาได้ทั้ง สอง เกมส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับแม้ว่า ห้า เกมหลังก็อาจจะมีสะดุดแพ้มาเพียงแค่เกมเดียวแต่ทว่าในนัดนะครับมันก็ยังเป็นเกมนัดเยือนที่พวกเขาก็บุกไปแพ้กับดินาโมบาตูบี้มาในเกมในรอบคัดเลือกรอบก่อนและถ้าหากจะสังเกตดีๆครับเราจะเห็นได้ว่าผลงานในเกมนัดเยือนของลูโดโกเรตก็มักจะเป็นฝ่ายพลาดให้กับคู่แข่งตลอดซึ่งก็ดูได้จากสถิติที่ออกมากับผลงานในนัดเยือนนั้นลูโดโกเรตก็ยังแพ้ไปถึง สาม จาก สี่ เกมหลังที่ต้องออกไปเยือนนอกรังนะครับและกับเกมในนัดนี้ก็มีโอกาสครับที่พวกเขาก็อาจจะพลาดกับเกมในนัดเยือนนอกรังอีกหนึ่งเกมเหมือนกันและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไม้กั้นที่ให้มาในตอนนี้ครับราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนในตอนนี้ถ้าเราดูทางฝั่งของด้านดินาโมมินเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าเจ็ด แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านลูโดโกเรตครับเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่เพียงแค่ราคา หนึ่งจุดแปดสี่ และสำหรับกับกระแสทิศทางในฝ้าฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านลูโดโกเรตมากกว่าในตอนนี้ครับซึ่งถ้าเราจะมาดูจากสถานการณ์ในตอนนี้ทางฝั่งของลูโดโกเรตก็ยังถือว่าพวกเขาก็ยังคงกุมความได้เปรียบไว้ได้เหนือกว่าอยู่ถึง สอง ประตูเลยครับก็เลยทำให้ในเกมนัดนี้ครับลูโดโกเรตก็น่าจะบุกมาแบบไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่แต่กลับกลายครับก็น่าจะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านเองมากกว่าที่ในเกมนัดนี้นอกจากที่พวกเขาจะไม่ได้เล่นในรังของตัวเองแล้วซึ่งถ้าดูจากชื่อชั้นก็ยังคงเสียเปรียบทางฝั่งทีมเยือนอยู่มากและยิ่งกับเรทราคาไมกันที่ก็ยังเปิดอยู่เพียงแค่ราคา ศูนย์จุดห้า อยู่แบบนี้ทางที่ดีอิงทางฝั่งท่านต่อก็น่าจะรอปิดบัญชีได้ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ลูโดโกเรตเผด็จศึกครับ แต่ก่อนจะจากกันนะครับผมก็จะมาสรุปแนวทางให้ได้ฟังกันสั้นๆกันอีกรอบครับโดยที่เกมคู่แรกครับที่ริกาสก็จะพบกับทางด้านโบโด กลิมท์ซึ่งกับแนวทางที่ผมได้ให้ไปในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนโบโด กลิมท์กับราคาที่ให้ไปก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ เกมคู่ที่สอง มัคคาบี้เทลอาวีฟก็จะพบกับทางด้านสเตอัวบูคาเรสต์ซึ่งกับแนวทางที่ได้ให้ไปในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งของด้านสเตอัวบูคาเรสต์กับเรทราคาไมก้าที่ให้เลือกเชียร์ก็ให้เลือกลองไปที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับ เกมคู่ที่สาม ปาร์ติซาน เบลเกรดก็จะพบกับทางด้านดินาโมเคียฟซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งของด้านดินาโมเคียฟกับราคาที่ให้เลือกเชียร์ก็ให้ต่อไปที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า เกมคู่ที่สี่ จาเกียโลเนียก็จะพบกับทางด้านปาเนเวจิสซึ่งกับแนวทางที่ผมให้เลือกเชียร์ในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นจาเกียโลเนียกับเรทราคาก็ให้ต่อไปที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ครับ คู่สุดท้ายดินาโมมินก็จะพบกับทางด้านลูโดโกเรตและกับแนวทางที่ให้เลือกเชียร์ก็ให้เลือกอยู่ทางฝั่งทีมเยือนลูโดโกเรตกับเรทราคาไมกันก็ให้ต่อไปที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้และก่อนจะจากกันก็อย่าลืมครับกับช่องทางติดต่อที่ได้ให้ไปกับ ไลน์ แอด แอท เอส เจ็ดสี่ ตัวหรือถ้าหากชื่นชอบถูกอกถูกใจกับแนวทางที่ได้ให้ไปในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe และก็กดหัวใจให้กันด้วยนะครับและสำหรับในวันนี้ครับก็หมดเวลาของผมแล้วเราก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัยบอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ